สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่งมีอำนาจหน้าที่ในการบริหารและจัดการศึกษาครอบคลุม หก อำเภอของจังหวัดสุรินทร์มีสถานศึกษาในสังกัดทั้งสิ้น สองร้อยเก้าสิบเอ็ด โรงเรียนกับ หนึ่ง สาขา บริหารงานโดยนายฉลาดสายโยธาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่งพร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้แก่นายเปโสขบวนดีนายประจักษ์สะแก้วและนายนาวินยวนจิตปิยะภายใต้วิสัยทัศน์เป็นองค์กรขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาโดยใช้พื้นที่เป็นฐานมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งมีรูปแบบการบริหารงานโดยใช้สุรินทร์ Area One Model ที่มุ่งเน้นการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมกับเครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการ สิบหก เครือข่าย สุรินทร์ Area One Model เป็นรูปแบบในการขับเคลื่อนคุณภาพการจัดการศึกษาด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ มีการวางแผนในการดำเนินงานโดยให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการ SWOT Analysis สู่การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปีด้วยกระบวนการ พี แอล ซี เพื่อกำหนดทิศทางในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ส่งเสริมให้ผู้บริหารเป็นผู้นำทางวิชาการมีคุณธรรมจริยธรรมใช้หลักธรรมาภิบาลและเทคโนโลยีในการบริหารจัดการสถานศึกษาเพื่อสร้างความเข้าใจให้สถานศึกษาในสังกัดมีการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติโดยใช้พื้นที่เป็นฐานเพื่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในการประชุมผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบหกจุดสิบหก เครือข่ายผ่านการประชุมระบบออนไลน์เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการบริหารได้มีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลและมีรายงานผลการปฏิบัติงานทำให้ค้นพบผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ของสถานศึกษาผู้บริหารสถานศึกษาครูและบุคลากรทางการศึกษาภายใต้โครงการมหกรรมทางวิชาการ Share and Learn รวมทั้งบุคลากรทางการศึกษามีความก้าวหน้าในวิชาชีพด้วย พี เอ Support Team สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่งได้ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงขอนำเสนอภาพความสำเร็จจากการปฏิบัติงานตามกลยุทธ์ตามแผนงานโครงการดังนี้ กลยุทธ์ที่หนึ่ง ส่งเสริมการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความปลอดภัยจากภัยทุกรูปแบบได้ดำเนินโครงการจำนวนสองโครงการ มีการขับเคลื่อนโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และบูรณาการเสริมสร้างมาตรฐานความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการติดตามเด็กกลุ่มเสี่ยงออกกลางคัน และติดตามน้องกลับมาเรียน โดยประสานความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายในพื้นที่ระดับจังหวัด สิบแปด หน่วยงานซึ่งเป็นการเสริมสร้างเครือข่ายการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีความเข้มแข็งเป็นผลให้นักเรียนครูและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมีความรู้ความเข้าใจการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษาในทุกมิติ และมีสถานศึกษาได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขได้แก่โรงเรียนบ้านกันเตรียงรับรางวัลดีเด่นรักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านตะเคราะห์รับรางวัลดีเด่นระดับเพชรและมีรางวัลดีเด่นระดับเงิน ยี่สิบเจ็ด โรงระดับทอง เจ็ด โรง และยิ่งไปกว่านั้นนักเรียนมีความปลอดภัยจากภัยทุกรูปแบบ กลยุทธ์ที่สองสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาให้กับประชาชนวัยเรียนทุกคนโดยได้ดำเนินโครงการจำนวน ห้า โครงการ มีการส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้อาชีพในชุมชนท้องถิ่น เพื่อให้สามารถพัฒนาและต่อยอดในการสร้างสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ อาทิเช่น โรงเรียนบ้านตะเคียนกุยวิทยาที่มีผลิตภัณฑ์ผ้าแซวและได้วางจำหน่ายใน Shopee สามารถเป็นแบบอย่างของการเพิ่มรายได้และประกอบเป็นอาชีพให้กับตนเอง ครอบครัวและชุมชนนอกจากนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่งได้จัดตั้งกองทุนสวัสดิการช่วยเหลือนักเรียนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสพป.สุรินทร์เขตหนึ่งเป็นการระดมทุนและจัดจำหน่ายเสื้อโปโลและเสื้อแจ็คเก็ตเพื่อส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพของนักเรียนข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาและลูกจ้างในการให้ความช่วยเหลือด้านต่างๆให้เหมาะสมกับสถานภาพและความจำเป็นโดยมียอดบริจาคทั้งสิ้น สามแสนเก้าหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสี่แปด บาทได้ให้การช่วยเหลือนักเรียนไปแล้วจำนวน สิบเก้า รายส่งผลให้นักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษามีขวัญกำลังใจและใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข กลยุทธ์ที่ สาม ยกระดับคุณภาพทางการศึกษาให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งได้ดำเนินโครงการจำนวน สิบเอ็ด โครงการ โดยการน้อมนำแนวพระบรมราโชบายรัชกาลที่ สิบ ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาสู่การปฏิบัติ มีการพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง โดยมุ่งหวังให้นักเรียนมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง คุณธรรมนำชีวิต ในขณะเดียวกัน การพัฒนาและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่เป็นหัวใจของการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ได้ดำเนินการขับเคลื่อนในเชิงรุกที่เป็นรูปธรรมชัดเจน ภายใต้โครงการพัฒนาหลักสูตรบูรณาการ และการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะ และฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของผู้เรียน Learning Loss มีการพัฒนาครูทั้งในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์เกี่ยวกับการจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในระดับปฐมวัย การจัดการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และการแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาครูผู้สอนให้สามารถวิเคราะห์สภาพปัญหาข้อมูลสารสนเทศที่ได้จากการประเมินคุณภาพผู้เรียน และสามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ได้ครบกระบวนการ จึงส่งผลให้นักเรียนระดับปฐมวัยผ่านเกณฑ์มาตรฐานทางด้านร่างกาย อารมณ์ และจิตใจ สังคม และสติปัญญา ผลการประเมินระดับชาติ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีค่าคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ และได้พัฒนาระบบการนิเทศติดตามที่เป็นการสร้างการนิเทศภายในที่เข้มแข็งของสถานศึกษา โดยทีมนิเทศหนุนเสริมด้วยการสังเกตชั้นเรียนตามกรอบแนวคิด ทูพาแซบโมเดล ส่งผลให้นางสาวปิยธิดาช่างประเสริฐได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษาด้านการนิเทศติดตามและประเมินระดับประเทศจากกระทรวงศึกษาธิการ และรางวัลนวัตกรรมการนิเทศการศึกษาระดับดี การนิเทศวิถีใหม่ วิถีคุณภาพใช้พื้นที่เป็นฐานใช้นวัตกรรมในการขับเคลื่อนจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และอีกปรากฏการณ์ที่สำคัญยิ่งคือกิจกรรม Share and Learn เป็นมหกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่นำผลงานความสำเร็จของการปฏิบัติงาน Best Practice ใน สิบหก กลุ่มสาขาที่ครอบคลุมทั้งสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา และบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งจัดให้มีการนำเสนอผลงานโดยใช้ระบบซูม และเปิดโอกาสให้ทุกเครือข่ายมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม ร่วมรับฟัง ร่วมให้กำลังใจ และภาคภูมิใจร่วมกัน กลยุทธ์ที่ สี่ เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษา ได้ดำเนินโครงการจำนวน สิบเจ็ด โครงการ ซึ่งในการบริหารจัดการทั้ง สี่ ด้าน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา ใช้ระบบบริหารจัดการที่เป็นดิจิทัลครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการพัฒนาข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน แบ่งปันข้อมูลแบบเรียลไทม์ สามารถนำไปใช้เป็นสารสนเทศได้อย่างสะดวกและรวดเร็วส่งผลให้การติดตาม ประเมิน ผลการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่าตัวชี้วัดนโยบายเร่งด่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมาตรฐานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้ระดับคุณภาพดีเยี่ยม และตัวชี้วัดแผนปฏิบัติราชการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ระดับคุณภาพดีมาก เพื่อให้การจัดการศึกษาเป็นไปอย่างมีคุณภาพและมีแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนเป็นรูปธรรม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่งจึงจัดให้มีการทบทวนแผนพัฒนาการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเน้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ส่งผลให้ได้การบริหารงานรูปแบบใหม่ภายใต้สุรินทร์ Area One Model ด้วยหัวใจที่มุ่งมั่นของเราชาวสุรินทร์หนึ่งจึงพร้อมที่จะจับมือไว้แล้วไปด้วยกันเพื่อสานฝันให้นักเรียนเรียนดีมีความสุข